หนุมานเอ๋ยใจกล้า เอ๋ยใจกล้า ยืนท้าทายที่ในเมืองเอ๋ยเจ้าเอ๋ยถืออะไรเล่า อยากจะรู้เอ๋ยดูเอา เอ๋ยดูเอา เถิดเจ้าข้า ครั้งนี้เอ๋ยเจ้าเอ๋ยจะมรณา ยืนรอเอ๋ยหัวเราะล่า เอ๋ยหัวเราะล่า ตา
เขียวๆ อ่ะ
ตรงไหน
ตัวเขียวที่อยู่หลัง
ตัวเล็กๆ สีส้มนั่นเหรอ
เขียวๆ
นี่เหรอ
ชานกำแพงเสียแรง พ่อรักลูกเอย คิดปลูกฝัง
ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ ญาติเขาฝากมา
พ่ออุตส่าห์ชุบเลี้ยงเอย ให้เวียงวาง มาหลอกล่อพ่อเล่น เอย ดอกหรือนี่ ไหนจะว่ามีร้อน เอย มาพึ่งเย็น มาหลอกล่อพ่อเล่น เอย ดอกหรือนี่ เอย จงยับยั้งชั่งจิต เอย คิดให้ดี ขอชีวิตเอย พ่อเถิด เอย หนุมาน หนุมาน ขอดวงใจพ่อเถิดนะ มาหลอกล้อพ่อหลอกหรือนี่ พ่ออุตส่าห์ยกทั้งเวียงวัง ทั้งยศถา บรรดาศักดิ์ ชี้ช้าช่างแหลมหลากปากหวานจริงนะเจ้า ที่กูไปเข้ามิได้หวังที่ยศถา ที่จริงกูหมายจะไปฆ่าทศสาให้บรรลัย เอาละถ้ารักตัวกลัวตัวตายในครานี้ กลับไปทูลแม่สีดาเทวีนำมาคืนองค์พระรามา เพื่อพระองค์จะเมตตาไว้ชีวิตเจ้าจอมาร เมเอไอสาทานอักกตัญญู เสียแรงที่กูรักและเอ็นดูไอเดรัจฉาน เฮ้ยถึงอย่างไรกูก็ชาติชายชาญทหารกล้า กูขอยอมตายวายชีวาไม่ก้มหน้าเข้ามาใคร แต่วันนี้กูขอพักทัพไว้เสียก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยลาลอนต่อกรมาวันใหม่ จะขอสู้จนตัวตายไม่หวั่นหวาดชาติกุมพัน องค์พระรามราชนาถา จึงมีพระราชวาจาดูก่อนทศกัณฐ์ เจ้าจงยกพหลพลขันกับลงการาชธานี ไปสั่งเสียลูกเมียทั้งวงจักรีของตัวเจ้า ไว้พรุ่งนี้ค่อยยกทัพมาต่อกรกับเราซึ่งวันใหม่ วันนี้จงกลับไปสั่งเสียให้ได้ก่อนตายนะทศกัณฐ์ ถ้าไม่ยอม แม้จะสิ้นชีวันในวันนี้ กูขอยกทัพกลับธานีกันเสียก่อน แล้วพรุ่งนี้ถึงตัวตายกูก็จะย้อนกลับมาพันตู องค์พระรามจึงสั่งเล่าพระหนหนว่านอน ขึ้นกลับยังนครพระพา แล้วรับเอาดวงที่ว่าของทศกัณฐ์กลับยังธานีบัดนี้เชิด